คำเตือน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่แนะนำ เด็กๆ ไม่ควรเล่นตามนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Master Gaming V หนึ่ง นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเว็บของ lsm เก้าเก้า นะ วันนี้ผมมาลุยสล็อตในค่ายของ พี จี คุณผู้ชมมะลองดูว่าวันนี้ผมจัดเกมอะไรนะ วันนี้ผมว่าผมจะไปเปิดตำราหน่อยคุณผู้ชมมะว่าจะไปเปิดตำราอ่านหนังสือนะ ไปหาหนังสือแห่งอียิปต์สักหน่อย ลองดู เอ้าแล้วหนังสืออียิปต์ผมไปไหนแล้วเนี่ย ว่าวันนี้ว่าจะไปตะลุยอียิปต์นะคุณผู้ชมมะไม่ได้เล่นนานเลยนะกับอียิปต์อืมเจอแล้วคุณผู้ชมมะไอไอสองหำแข็งคุณผู้ชมไอสองคน เขาเรียกมาในสองหำแข็งมาตะลุยอียิปต์กันสักหน่อยแล้วกันจัดไปวันนี้เอาเงินมาเก้าพันมันมา ขอซื้อที ยี่สิบคุณผู้ชมมะ ขอซื้อทียี่สิบนะปั้นกันไปยาวๆคุณผู้ชมมะต้องได้สิบห้าคูณสิบสักดอกนะไม่งั้นนี่คือไม่มี ไม่ไม่เลิกนะไม่เลิกโอเคมาจัดไปไอ้สองตัวหำแข็งคุณผู้ชมมามาจ่ายหน่อยแล้วกัน จัดไปลูกพ่อ ขอ สิบห้าคูณสิบโอเคมาสิบห้าคูณสิบสักดอกเลยลูกมาสิบห้าโอ้โหห้า สิบไหม ไม่สิบมีเจ๊งอือหือห้าห้าห้าคุณผู้ชมมาโอ้โหหัวล้อบ้านแตกเลยอย่างงี้มาจัดไป ห้าห้าห้าอืมวาวหนึ่งคุณผู้ชมมีห้าหมุนแล้วเสียบวาวอีกหนึ่งอืมวาวสองด้วยดิคุณผู้ชมมะ โอเคอืมได้อย่างน้อยได้เคด้วยคุณผู้ชมเจว่าไงล่ะโอ้โหไม่มาคุณผู้ชมมะอืม ได้อยู่มะ เจ เค ว่าไงโอ้โหเฮ้ยพี่แกอือหือมาเป็นไรอือหือไม้กางเขนคุณผู้ชมมะหกร้อยสามสิบเคด้วยว่าไงอือหือเคด้วยเหอะโอ้โหมึงทำไมไม่เปลี่ยนเคด้วยวะ โอเคคุณผู้ชมมะอย่างน้อยก็ ขาดทุนไปหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะได้มาหกร้อยเก้าสิบสี่บาทคุณผู้ชมได้ห้าหมื่นนะเอาจริงๆอ่ะ เซ็งเลย อะไรก็ได้คุณผู้ชมแต่อย่าขอเป็นรอบหมุนห้าหมุนนะมัน มันมันแบบ <laughs> ห้าหมุนนี่คือเป็นอะไรที่แบบน้อยนิดกระปิดกระปอยมากอ่ะมา ลองดูเป็นอะไรสิบห้าโอ้โหห้าหมุนหนึ่งแล้วคุณผู้ชม ห้าหมุนคูณหนึ่งไปอย่างนั้นอือหือห้าหมุนคูณสิบไป มาอย่างน้อย มันให้ทีเด็ดสักรอบหนึ่งก็ได้ ได้ทุนคืนอยู่อะมาอืมเคด้วยคุณผู้ชมมามีอะไรไหมเคด้วยเสร็จอืมจบเลยคุณผู้ชมมา โอเคมาจัดให้อืมไม้กางเขนคุณผู้ชมมาเคด้วยต่อนะอันนี้อืมอยากได้ไม้กางเขนของฟาโรห์มากแหละ อืมไม่มาให้ด้วยสิ มาอีกสามหมุนคุณผู้ชมลองดูอืม อีกสองมาลองดูโอ้โห แย่กว่าตาที่แล้วอีกอะ อืมโอเคคุณผู้ชมมา มันมันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าตานี้อีกมั้ง แย่สุดก็คือห้าคูณหนึ่งอะคุณผู้ชมมาลองดูมันก็คงไม่ ไม่ใจร้ายกับเราถึงขั้นนั้นหรอกมั้งนะขอห้าหกเล่มหน่อยดิห้าหกเล่มหน่อยอืม ห้าหกเล่มอ่ะ ห้าหกเล่มโอ้โหห้าเล่มก็ได้อะไม่โลภห้าเล่มห้าเล่ม โอเคคุณผู้ชมได้ห้าเล่มนะมะ ได้ห้าเล่มอย่างนี้ก็ไปสุ่มคุณผู้ชมมา ไปสุ่มเอาแต่ได้คูณยี่สิบนะยี่สิบสิบเก้าสิบเก้าคูณสิบคุณผู้ชมมาลองดูมาแต่ได้สิบเก้าคูณสิบอืมสิบสองคุณผู้ชมสิบสองคูณสิบไปอย่างนั้น สิบสองคูณสิบอืมสิบสองคูณห้าคุณผู้ชมมาหมุนทำไมวะอย่างนี้ ไม่น่าหมุนมาจัดไปคุณผู้ชมดอกแรกอืมเอ็ดสิบคุณผู้ชมมาจัดไปเคด้วยมาอืมตรงไหนกันเขียนดวงตากับเคด้วยกับเอ็ดมาโอ้โหไม่มาให้คุณผู้ชมมาอีกสิบหมุนว่าไงเคด้วยโอเคคุณผู้ชมมาเจว่าไง แถวสามอืมไม่เข้าให้เก้าหมุนคุณผู้ชมมาอืมอืมแปดหมุน เอ็ดโอ้โหเฮ้ย เจ็ดหมุนละโอ้โหเฮ้ยว้าวกระจายเลยทีนี้คุณผู้ชมมาโอ้โหเฮ้ยไอสองตัวนั้นก็ยืนอยู่หำแข็งด้านล่างคุณผู้ชมไม่ยอมเปลี่ยนให้นะ โอ้โหอีกสี่หมุนคุณผู้ชมมาอืมได้เจคุณผู้ชมมาเอ็ดว่าไงล่ะแถวแรกเข้าหน่อยอืมเป็นสิบคุณผู้ชมขอเอ็ดแถวแรกหน่อยเคโอ้โหไม่เข้าให้คุณผู้ชมอีกสามหมุนว่าไงล่ะอืมอีกสองหมุนพี่แก อืมหมุนสุดท้าย the last game อืมเนี่ย last the last ของจริง โอ้โหให้ดู สิบสองคูณห้า มันแย่กว่าห้าคูณ ห้าอีกคุณผู้ชมมะ อือหือนี่โอ้โหสองสี่หกคุณผู้ชมโอ้โหคัมภีร์หกเล่มอือหือคัมภีร์หกเล่มคุณผู้ชมมะ ลองดูคัมภีร์หกเล่มมะ ขอจัดหน่อยเด้ ขอจัดยี่สิบสามคูณสิบอ่ะยี่สิบสามโอ้โหเจ็ดโอ้โหกากสุดเลยนะ เจ็ดคูณโอ้โหเจ็ดคูณหนึ่งคุณผู้ชมมะโอ้โห หกเล่มคือแบบศูนย์เปล่าอ่ะ โอ้โหให้หกเล่มศูนย์เปล่าเลยคุณผู้ชมมา ว้าวเลยโอ้โหเคด้วย ดวงตาว่าไงอืมในกางเขนคุณผู้ชมมา โอ้โหเล่นยังไงก็ไม่ได้กำไรหรอก ตานี้นะ คือแบบข้ามข้ามไป โมโหคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลยคัมภีร์พระคัมภีร์นะ อือคัมภีร์แห่งอียิปต์นะ ไว้เข้าช็อตนี้คุณผู้ชมมะต่อไปเป็นช็อตของสิบนะสิบอือสิบกับเอ็ดคุณผู้ชมมะมีไหม combo ตรงนี้ อือเฮ้ย มาไม้กางเขนโอ้โหเฮ้ย อืออย่าดูถูกเลยนะเจ็ดคูณหนึ่งผม ได้เงินเยอะกว่าไอ้สิบสิบสองคูณอะไรนะสิบสองคูณห้าอีกอะโอ้โหเฮ้ยเอา อย่าทำเป็นเล่นมาอะ มาโอ้โหเฮ้ย ดูถูกไม่ได้เลยคุณผู้ชมเผลอๆเอาเอาไปแบบ เอาเอาตัวอื่นอาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้นะมา ลองดูโอ้โหห้าเล่มอยู่แล้วคุณผู้ชมมา เอาจริงๆขอสิบเก้าคูณสิบหน่อยเฮ้อ อยากจัดอยากจัดคุณผู้ชมมาขอสิบเก้าคูณสิบหน่อยมา จัดไปลูกพ่อ สิบเก้าคูณสิบ อือสิบสองคุณผู้ชมมาคูณสิบก็ได้สิบสองคูณสิบอือสิบสองคูณหนึ่งคุณผู้ชมมาโอ้โห โอเคคุณผู้ชมมามัน แย่ก็แย่ถึงที่สุดนี่แหละมาอืมวาวหนึ่งคุณผู้ชมมา คิวว่าไงอืม ว่าไง อือหือโอเคเปลี่ยนคุณผู้ชมเป็นงูเห่านะ งูเห่า งูเห่าไม่กัดอือหือโอเคด้วยคุณผู้ชมขอเอ็ดกับเจหน่อยได้ไหมโอ้โหไม่มาคุณผู้ชมนะ ลองดูอืมดวงตาโอ้โหไม้เท้าคุณผู้ชมเต็มเลยไม่เข้าให้ มาอีกเจ็ดหมุน อือหือเปลี่ยนเป็นไรล่ะคิวโอ้โหเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่จ่ายคุณผู้ชมนะ อืมเปลี่ยนเป็นสิบอือสิบดอกนี้คุณผู้ชมนะได้อยู่ไม่กางเขนไหมโอ้โหไอตัวนี้คุณผู้ชมมามายากมาเย็นโอ้โหเคด้วยเอามึงแถวหน้ามึงไม่เปลี่ยนอ่ะมึงเปลี่ยนแต่แถวกลางอ่ะ มึงจะได้อะไรเนี่ยโอ้โหไอสองคนนั่นแบบ แบบเปลี่ยนแปลกๆอืมเจคุณผู้ชมมา ลองดูดวงตาแห่งอียิปต์ เคยเห็นดวงตานั้นไหมอืม ไม่เห็นนะ บอกมัน โอเคคุณผู้ชมมา จัดไป อืมมา ซื้ออีกสักดอกสองดอกอืมคัมภีร์คุณผู้ชมมา คัมภีร์ขอสักเจ็ดเล่มได้ไหมคัมภีร์เจ็ดเล่มอ่ะ ขอห้าเล่มน้อยไปคุณผู้ชมมาขอขอที่เจ็ดเล่มเลยมาอีกสองเล่ม สามเล่มอืมผมว่าห้าเล่มมา ห้าเล่มปะโอเคคุณผู้ชมหกเล่มได้ไหมหกเถอะพี่ขอต่อหกอืมไม่ให้ให้ห้าเล่มนะ คัมภีร์ห้าเล่มมา ลองดูมันให้ห้าเล่มยังไง ยังไงเราก็เลือกหมุนนะคุณผู้ชมเลือกตัวสัญลักษณ์ปริศนานะแล้วมันไม่เคยให้สิบห้าเลยสิบอืมสิบเก้าแล้วคุณผู้ชมมาขอคูณสิบได้ไหมสิบเก้าคูณสิบอืมสิบเก้าคูณห้าคุณผู้ชมมาดีดีสุดละเท่าที่เคยได้มานะสิบเก้าคูณห้ามาดอกแรกว่าไงอืมโอเคคุณผู้ชมมางูเห่าโอ้โหเฮ้ยมึงเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนไม่มีตัวจ่ายเนี่ยไม่เข้าใจเลยงูเห่าเปลี่ยนมาได้ไงอืม โอเคคุณผู้ชมมาเป็นเอ็ดเอ็ดเข้าหน่อยแถวสามสิบมาโอ้โหไม่เข้าให้คุณผู้ชมมาอืมเจคุณผู้ชมดอกนี้นะขอเอ็ดต่อได้ไหมแถวสองเอ็ดเอ็ดต่อเคแถวแรก โอ้โหให้อีกสิบห้าหมุนคุณผู้ชมมาลองดูอ่ะสิบสี่หมุนว่าไง อืมเป็นไม้กางเขนคุณผู้ชมขอเอ็ดหน่อยแถวแรกอืมไม่เข้าให้วะ มา ช็อตต่อไปเป็นโอ้โหคัมภีร์ มาไว้เข้าอย่างนี้อือหือมาขอเอ็ดหน่อยแถวแรก โอ้โหแม่ยังเขียนก็ได้เอ็ดก็ได้ ไม่มาให้เลยคุณผู้ชมมะอืมเคด้วยคุณผู้ชมมะ ว่าไงล่ะโอ้โหช็อตต่อไปน่าจะลุ้นยากคุณผู้ชมมะ อือหือลุ้นยากว่ะเปลี่ยนให้ก็ไม่เปลี่ยนคุณผู้ชมมะขี้งกไม้กางเขนอืมอีกสิบหมุนคุณผู้ชมกับคุณสิบเอ็ดนะอืมไม้กางเขนช็อตนี้คุณผู้ชมมา มีไหมสิบขอสิบแถวสามหน่อยอือหือเฮ้ยไอ้สองตัวนี้มันก็ยืนทำแข็งไม่ยอมเปลี่ยนให้นะ มาอีกเจ็ดหมุนคุณผู้ชมมาลองดูอืมโอเคสิบเคโอ้โหไม่มาให้เลย มาเอ็ดโอ้โหช็อตนี้คุณผู้ชมมาไม่มีเลยอืมได้เจช็อตนี้คุณผู้ชมมา อือหือช็อตนี้คุณผู้ชมเจ็ดร้อยห้าสิบหก คิว เค เอ็ด อือหือไม่มาให้ มาอีกห้าหมุนคุณผู้ชมมาขอทำกำไรหน่อยเถอะ อืมวาวหนึ่งคุณผู้ชมว่าไงช็อตต่อไปวาวสองอีก เอาว่าไงอืมดวงตาคุณผู้ชมพันสองนะขอสิบกับ K คุณผู้ชมมาสิบ เค มาโอ้โห เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยมา ลองดู อือหือเปลี่ยนเป็นโอ้โหเจเต็มจอโอ้โหหกพันเก้า โอ้โหเจเต็มจอคุณผู้ชมมาโอ้เปลี่ยนเป็นสิบไหมโอ้โห อือหือ มันต้องอย่างนี้โอ้โห มาดอกสุดท้ายว่าไงพวกอือหือคิวคุณผู้ชมมาอืมอีกแปดร้อยเจว่าไงอือหือจัดหนักจัดเต็มเลยคุณผู้ชมกับหนังสือแห่งอียิปต์คุณผู้ชมต้องอย่างนี้เจเต็มจอ โอเคคุณผู้ชมมาไม่ต่อแล้วผม ไม่ต่อละก็ อือหือจัดหนักจัดเต็มไปคุณผู้ชมมาหนึ่งหมื่นนะได้กำไรไปดอกนี้ก็สำหรับใครนะครับชอบคลิปผมคุณผู้ชมฝากด้วยครับกดไลค์กดติดตามช่องผมนะกับ Master Gaming V หนึ่ง คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
J. Moxie.